ครับผมสวัสดีครับผม วันนี้ได้มาเข้าคอร์สเอ่อ Inspire นะครับในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเอ่อบุคลิกภาพของเรา ในฐานะที่เราเป็น Platinum Club
เราได้รู้ความรู้อะไรที่เราไม่เคยรู้
ได้เรียนรู้ในวิธีของการการวางตัว
แล้วก็มาเรียนรู้ว่าเราจะเอ่อทำยังไงให้ตัวเองดูดูดีเวลาถ่ายรูป
เวลาเราถ่ายรูปอะค่ะ เราจะไม่รู้ว่าเราเราจะโพสท่ายังไงท่ายืนยืนยังไงให้สวย
นะครับ ข้อดีข้อด้อยของเราตรงไหนอะไรยังไง
นะครับแล้วก็ทำให้บุคลิกเราเป็นผู้นำโดดเด่นขึ้นมาก็สนุกครับ
ก็สนุกสนานค่ะ เฮฮาปาร์ตี้ Jingle Bell มากเลยค่ะ
เข้าคอร์ส training ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมบุคลิกภาพของพวกเรานะครับเรียนเชิญแล้วครับ Platinum Club ที่ MyBiz ครับผม
I'm friends with the monster that's under my bed. Get along with the voices inside of my head. You're trying to save me, stop holding your breath. And you think I'm crazy, yeah, you think I'm crazy. I'm friends with the monster that's under my bed. Get along with the voices inside of my head. You're trying to save me, stop holding your breath. And you think I'm crazy, yeah, you think I'm crazy. I'm friends with the monster that's under my bed. Get along with the voices inside of my head. You're trying to save me, stop holding your breath. And you think I'm crazy, yeah, you think I'm crazy. I'm friends with the monster that's under my bed. Get along with the voices inside of my head. You're trying to
คุณเบื่อไหมครับ กับธุรกิจเครือข่ายแบบเดิมๆ ที่คอยมานั่งขายสินค้า คอยเข้าอบรม ซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่คุณทำงานกันไม่เป็น มันน่าเบื่อครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่แอนตี้กับระบบเดิมๆนี้มาก แต่ที่นี่ MyBiz ทำให้ความคิดผมเปลี่ยน คุณไม่จำเป็นต้องมีความรู้ความสามารถในด้านธุรกิจนี้ แต่ที่นี่ MyBiz จะสร้างให้คุณเป็นผู้นำ ผมรอคุณอยู่นะครับ ที่นี่ MyBiz
เคยทำธุรกิจมาหลายที่ มันเหมือนการขายสินค้า ต้องหาลูกค้า เบื่อ เบื่อที่จะต้องเข้าอบรม เข้าอบรมไปแล้ว ออกมาแล้วทำงานไม่เป็น คุณคิดว่ามันน่าเบื่อไหมคะ
แต่เวลาที่เรามาทำงานกันที่นี่ที่ My Beach เราทำงานกันสนุกสนานครับ สบายๆไม่ต้องไปนั่งขายสินค้าไม่ต้องมาเข้ามาอบรม และที่สำคัญที่สุด ที่ MyBiz นะครับเราสามารถประสบความสำเร็จได้แบบง่ายๆ ลองเข้ามาสัมผัสกับพวกเราสิครับแล้วท่านจะรู้ว่าความมหัศจรรย์มีจริงที่ MyBiz เราพบกันที่ความสำเร็จนะครับ
MyBiz สามารถตอบโจทย์ทุกอย่างในชีวิตของผมได้ เนื่องจากการแผนการตลาดที่สุดยอด การลงทุนน้อย และที่สำคัญลงทุนเพียงแค่ครั้งเดียว ไม่ต้องไปหลอกขายของใคร ไม่เสียเพื่อน แถมยังได้เพื่อนกลับมาใหม่ด้วย และที่สำคัญเรายังมีทีมงานที่เปรียบเสมือนครอบครัวของเรา ที่คอยให้คำปรึกษาและช่วยเหลือกันตลอดเวลา
เพียงแค่คุณเปิดใจนะคะ เราทำได้ คุณก็ทำได้ค่ะ แล้วมาสนุกด้วยกันนะคะ เจอกันที่ MyBiz ค่ะ
Friends with the monster, friends with the monster, friends with the monster that's under my bed. Friends with the monster, friends with the monster, friends with the monster that's under my bed. I'm friends with the monster that's under my bed. Get along with the voices inside of my head. You're trying to save me, stop holding your breath. And you think I'm crazy, yeah, you think I'm crazy. I'm friends with the monster that's under my bed. Get along with the voices inside of my head. You're trying to save me, stop holding your breath. And you think I'm crazy, yeah, you think I'm crazy. I'm friends with the monster that's under my bed. Get along with the voices inside of my head. You're trying to save me, stop holding your breath. And you think I'm crazy, yeah, you think I'm crazy. I'm friends with the monster.
รู้สึกได้รับการต้อนรับจากพี่ๆเพื่อนๆนะคะ อย่างอบอุ่นมีมิตรภาพนะคะ ที่สำคัญก็มีความจริงใจด้วย ค่ะ ก็ได้ศึกษาระบบนะคะ ระบบก็ง่ายค่ะ ไม่ยุ่งยาก เพียงลงทุนแค่ครั้งเดียว เราก็สามารถจะสำเร็จ
ถ้าดาวกับปุ้มทำได้ คุณก็ทำได้
แล้วพบกันที่ MyBiz
แล้วพบกันที่ มายบิ
สวัสดีค่ะ ดิฉันโชติกาชิตวนิชนะคะ
สวัสดีค่ะ ปลาจิตตวนิชค่ะ ที่เก่าที่ปลาเคยทำมานะคะปลาต้องเข้าอบรมอาทิตย์ละหลายๆวันค่ะ และบางครั้งปลาต้องเสียค่าใช้จ่ายในการเข้าเรียนคอร์สด้วยค่ะ แต่จากการเข้าอบรมและเข้าเรียนคอร์สนั้น ปลาไม่เห็นว่าปลาจะทำงานเป็นเลยค่ะ แต่ที่ MyBiz นะคะ เรามีวิธีการทำงานที่ง่าย เราแค่หาคนสี่คนที่อยากร่วมธุรกิจกับเรา อยากสำเร็จไปพร้อมกับเรา ที่นี่มีแต่ความจริงใจให้กันค่ะทำ MyBiz แล้วจะมีความสุขเหมือนอย่างปลานะคะ
ค่ะ ในส่วนสินค้าของ MyBiz นะคะ ดิฉันได้ทดลองใช้แล้วรู้สึกประทับใจในสินค้าของ MyBiz ทุกตัวเลยค่ะ อยากให้ทุกคนมาทดลองดูเหมือนดิฉันนะคะ แล้วพบกันที่ MyBiz นะคะ
แล้วพบกันที่ MyBiz นะคะ
สวัสดีครับ จากประสบการณ์ในการทำงานมา ยี่สิบ กว่าปี ผมมีความรู้สึกว่าเราไม่สามารถที่จะมี passive ในงานที่เราทำได้ แต่ที่นี่ MyBiz สามารถให้เราได้ ผมเคยได้เข้าไปในระบบ เอ็ม แอล เอ็ม ที่หนึ่ง ซึ่งต้องเข้าประชุม ต้องเข้าฟังก์ชัน ต้องอบรมเยอะมาก ซึ่งต้องหาคนเยอะมากเข้าไปในระบบนั้น แต่ที่นี่ MyBiz ผมคิดว่าคุณสามารถที่จะประสบความสำเร็จ เชื่อผม พวกเราทุกคนทำได้ เรามาประสบความสำเร็จร่วมกันที่นี่
คุณเคยงงไหมคะ เวลาที่เราเอ่อเคยเลิก จากบริษัทอื่นแล้วแบบเราคิดจะไม่ทำแล้วนะเครือข่าย แล้วอยู่ๆวันหนึ่งก็มีคนเรียกเราไปคุยว่า เฮ้ยป้า ที่นี่ไม่ต้องขายของนะ ยิ่งงงใหญ่เลย จี๊ดขึ้นหัวเลย อะไรอะเครือข่ายไม่ต้องขายของทำยังไง จะได้ไม่เชื่อหรอกเว้ยงงก็มานั่งฟังเขาป้าที่นี่ไม่ต้องขายของ ป้ามีคนรักสี่คนไหมยิ่งงงใหญ่เลย ปกติเครือข่ายเราต้องมีคนเยอะๆใช่ไหมคะ ที่นี่คนที่ชวนเรามาเขาบอกขอแค่สี่คนเท่านั้นเองป้า โอ้โห สี่คนเหรอหน้าลอยขึ้นมาเลยนะคะ และบอกเลยว่าพอมาได้ที่บริษัท MyBiz แล้วเนี่ยค่ะ ยิ่งมาเห็นสินค้านะคะ แล้วก็ยิ่งมาเห็นผู้คนที่หน้าตาเขา เอ้ยจากเมื่อก่อนที่เคยใช้เราว่าดีแล้วนะ พอมาใช้ตัวนี้เฮ้ยมันดียิ่งกว่าเก่าอ่ะ ก็เลยทำเราเออน่ะเฮ้ยถ้าอย่างเงี้ยเราต้องไปบอกเพื่อนเราที่เขากำลังจะเลิกเครือข่ายเพราะว่าเขาเบื่อใช่ไหมคะที่จะต้องไปนั่งฟังจะต้องไปนั่งสัมมนา จะต้องนั่งรถมาจากไกลๆแล้วเพื่อมานั่งฟังสัมมนาแต่ว่าวิธีการทำไม่เป็นนะคะ แต่ที่นี่นะคะผู้นำของเรานะคะเขาเป็นคนที่มีความสามารถที่จะถ่ายทอดเราพาเราไปหาเพื่อนเราแล้วก็สอนเราในวิธีเดียวกันนั่นเลยนะคะ ซึ่งวิธีเนี่ยค่ะเขาจะสอนเรา ให้เราเนี่ยไปคุยกับเพื่อนของเราที่เรารักเขาใช่ไหมคะ แล้วสี่คนผ่านไป เขาก็จะให้เราเนี่ยพูดเอง แล้วเขาก็จะดูว่าเราพูดได้ไหม แค่นี้เองคุณว่าคุณทำได้ไหมคะ ถ้าคุณทำได้คุณตามเรามาเลยค่ะนะคะ ที่นี่นะคะ ห้ามขายของนะคะ ใช้ให้หน้าสวย แล้วก็ไปบอกเพื่อนที่เรารักเท่านั้นเอง มาด้วยกันนะคะ ที่ MyBiz ค่ะ